Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น รถยนต์ Multi Dynamic Crossover เข้มดุดัน เต็มขั้นกับระบบความปลอดภัย พร้อมลุยทุกเส้นทาง เติมเต็มชีวิตที่ท้าทาย สู่จุดมุ่งหมายที่ไร้ขีดจำกัด สัมผัสได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม รถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศนะครับ It's Hara It's me เป็นตัวคุณในแบบที่เป็นคุณกับ Hara Jeans พบกับ Hara Jeans ได้ทุกสาขาทั่วประเทศ พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดเริ่มที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สนใจสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ พบกับคลาสใหม่สุดแกร่ง Legendary Numbers นักเตะระดับตำนานที่สร้างชื่อโดดเด่นจนเป็นที่จดจำในเบอร์เสื้อนั้นๆ ลุยได้เลยตอนนี้ครับเฉพาะที่ FIFA ออนไลน์ สี่ คลิกโหลดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถ้าท่านไหนชอบการนำเสนอแล้วก็อยากให้กำลังใจผมและทีมงาน ฝากกดติดตามให้กันนะครับ ผมและทีมงานจะดีใจมากๆ ขอบคุณมากครับ ก่อนเริ่มเนื้อหานะครับ ผมรบกวนแจ้งว่าใครที่ยังสนใจไปดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อังกฤษด้วยกันนะครับ เราจัดทริปใหม่แล้วนะครับ ชวนไปชมเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้กันวันที่ สิบสองถึงสิบเก้า มกราคมปีหน้านะครับ เป็นเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ จัดเต็มโดยดูบอลกับแนท พีชงพิชี่ และก็เพจไปดูบอลครับ ทริปนี้หลักๆอยู่ที่แมนเชสเตอร์นะครับ เราจะได้ดื่มด่ำกับการเป็นชาวแมนคูเนียนอย่างเต็มที่ ใครอยากดูพี่โดคริสเตียโนโรนัลโดปะทะเอลิงฮาแลนด์ ใครอยากเห็นคริสเตียนเอริกเซนออกบอลสวยๆตัวเป็นๆปะทะกับเควินเดอบรอยสอบถามมาได้นะครับที่ ไลน์ at s i talk to net หรือว่าคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้นะครับ รีบทักมาสอบถามพูดคุยกันนะครับ หมดเขต สามสิบ ตุลาคมนี้ และแพ็คกระเป๋าไปดูกัน Super Big Match ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด แมตช์สำคัญที่สุดนัดหนึ่งในฤดูกาลนี้เลยครับ ยังน่าเป็นห่วงนะครับสำหรับกัปตันแฮร์รี่แม็กควายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพร่างกายที่ล่าสุดเนี่ยแฮร์รี่เคนออกมายืนยันแล้วนะครับว่าแฮร์รี่เจ็บจริงนะครับ แล้วก็ต้องฝืนลงเล่นในช่วงท้ายเกมที่พบกับเยอรมันนะฮะรวมทั้งมีภาพหลุดออกมาจากด้านในสนามหลังจบเกมนะครับว่าแม็กควายเนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บแล้วก็ลงน้ำหนักเท้าได้ไม่เต็มเท่าไหร่ ซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าลักษณะนี้เขามีโอกาสจะพลาดเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ค่อนข้างสูงนะครับในวันอาทิตย์นี้ แต่ยังไงในวันอาทิตย์เนี่ยเซนเตอร์ตัวจริงก็น่าจะเป็นลิซานโดรมาร์ติเนสกับราฟาเอลวารานอยู่แล้วสำหรับการทำให้แม็กควายกลับมาเล่นฟุตบอลอย่างมั่นใจหรือว่าภาษาแฟนบอลก็คือเลิกสร้างคอนเทนต์เนี่ยไม่ง่ายนะครับแม็กควายเนี่ยเล่นผิดพลาดแล้วก็ผิดฟอร์มมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะฮะซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขามีความไม่ปกติด้านจิตใจหรือเปล่า คือมันกดดันเกินไปไหมหรือว่าอาจจะต้องเบรกจากฟุตบอลไปเลยสักพักหนึ่ง บางทีอาการบาดเจ็บขนเนี่ยคือถ้าแม็กควายพักไปสัก สองถึงสาม สัปดาห์เนี่ยแล้วเขาได้ใช้เวลาช่วงนี้ในการอยู่กับตัวเองล้วนๆคือตัดเรื่องฟุตบอลไปจากหัวเลยนะครับไม่แน่ครับว่าเขาอาจจะดีขึ้นก็ได้ครับเพราะอย่าลืมว่ามันก็มีฟุตบอลโลกที่รออยู่เหมือนกันนะครับคือถ้าแม็กควายจูนกับจิตใจตัวเองได้เพิ่มความมั่นใจกับตัวเองได้เนี่ยอย่างน้อยถ้าได้ไปบอลโลกและแม็กควายฟอร์มดีมันก็ดีกับทีมชาติอังกฤษใช่ไหมฮะ ขณะที่ยับสตามนะครับประการหลังรุ่นพี่ก็บอกว่าแม็กควายเนี่ยจะต้องอาศัยช่วงที่มาร์ติเนสแล้วก็วารานอาจจะลงเล่นไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่สองคนนี้เจ็บแบนหรือว่าต้องพักกันนะครับในการกลับมาคืนฟอร์มเก่งให้ได้ แต่ตอนนี้สิ่งที่ยูไนเต็ดต้องรีบทำในฐานะต้นสังกัดก็อาจจะเป็นการหาวิธีแก้ไขที่แท้จริง เพื่อปรับสภาพจิตใจของแฮร์รี่ให้กลับมาอยู่ในจุดที่ควรอยู่อีกครั้ง แต่ก็อย่างที่เราพูดกันไปทุกคลิปนะฮะ สุดท้ายเรื่องนี้แฮร์รี่แม็กควายก็ต้องช่วยตัวเองด้วยครับ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับนักเตะยูไนเต็ดบางส่วนกลับมาซ้อมกันที่แคร์ริงตันอีกครั้งนะครับ ประเด็นที่น่าสนใจมีหลายเรื่องที่ต้องพูดถึงนะครับ ราฟาเอล วารานดูฟิตมากๆ หลังจากที่เขาได้พักนะครับ แล้วก็ไม่ต้องลงเล่นในเกมที่ฝรั่งเศสพบกับเดนมาร์กนะฮะ ขณะที่เจดอนซานโชนะครับที่ไม่ได้ติดทีมชาติอังกฤษก็พักเต็มๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็เชื่อว่าเอริกเทนฮากคงฝึกเขาอย่างหนักเพื่อให้พร้อมสำหรับเกมดวลแมนซิตี้ในวันอาทิตย์นี้ เช่นเดียวกันกับดาบิดเดเคอาร์นะฮะที่ได้ซ้อมกับสโมสรอย่างเต็มเหนียวเต็มเม็ดเลยครับ ขณะเดียวกันครับดาวรุ่งอย่างซีดันอิกบาล ชาลีแม็กนิว มาคูราโด อเลฮันโดร กานาโช แล้วก็อีกหลายๆคนนะครับก็ได้มาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ด้วย พวกเขาอาจจะได้โอกาสลงเล่นในเกมยูโรปาลีกกับอโมเนียนิโคเซียทั้งสองเกมนะครับ โดยเฉพาะนัดที่บุกเยือนไซปรัสที่ต้องใช้ผู้เล่นชุดผสมค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่าเดินทางไกลบางทีอาจจะไม่สะดวกสำหรับนักเตะชุดใหญ่หลายๆคนนะฮะ เพราะว่าอีกอย่างครับเดือนตุลาคมนี้จะเป็นเดือนที่ยูไนเต็ดอ่ะมีโปรแกรมมากถึง เก้า เกมครับ ฉะนั้นการ rotation เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ ไม่แน่นะครับว่าอนาคตของคริสเตียโนโรนัลโดอาจจะมีเกมพลิกก็ได้นะครับ ร็อบดอสันผู้สื่อข่าว tier สองจาก อี เอส พี เอ็น ครับระบุว่าพี่โดอาจจะอยู่กับสโมสรต่อถ้ายูไนเต็ดประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้ หมายถึงการจบในอันดับตามเป้าหมายนะครับได้ไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือพยายามทำแต้มกดดันแมนซิตี้ได้บ้างในระยะยาวครับ อย่างไรก็ตามนะครับไม่ว่าพี่โดจะอยู่กับทีมหรือเปล่าหรือว่าจะย้ายออกไปครับแต่ยูไนเต็ดจะเสริมกองหน้าแน่นอนนะครับเพราะว่าปีหน้าเนี่ยคริสเตียโนก็จะอายุ สามสิบแปด ปีแล้วนะฮะ ขณะเดียวกันครับการหาผู้รักษาประตูคนใหม่ก็ยังเป็นภารกิจที่ทีมสรรหาแล้วก็เอริกเทนฮากจะต้องทำงานร่วมกันนะครับเพราะอย่างที่ทราบกันก็คือเทนฮากเนี่ยต้องการผู้รักษาประตูที่เล่นบอลด้วยเท้าแล้วก็ออกมาเล่นนอกกรอบได้ดีนะครับแล้วก็ต้องเป็นประตูที่ใช้งานได้ในระยะยาวด้วยก็น่าสนใจว่าสุดท้ายเนี่ยผู้รักษาประตูคนใหม่ที่มีโอกาสจะมาเรียนรู้แล้วก็สืบทอดจากดาบิดเดเคอาในฤดูกาลหน้าจะเป็นใครกันแน่นะครับ สำหรับยูฟ่าเนชั่นส์ลีกเมื่อคืนนะครับน่าเสียดายสำหรับโปรตุเกสของคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็บรูโน่ ฟ r ร์นันเดสที่สุดท้ายเนี่ยแพ้กับสเปนไปศูนย์ต่อหนึ่งนะครับแล้วก็พลาดไปเล่นในรอบ Final Four หรือว่ารอบสี่ทีมสุดท้ายอย่างน่าเสียดายครับในเกมที่ดิโอโกดาโลเป็นตัวสำรองที่ไม่ได้โอกาสลงสนามนะครับแต่สำหรับแฟนยูไนเต็ดคนไหนที่ยังชื่นชอบรูเบนเนเวสอยู่เนี่ยนักวิเคราะห์ก็ชื่นชมฟอร์มของเขาในเกมเมื่อคืนนะครับในบทบาทของการคุมจังหวะเกมการจ่ายบอลที่เขามีเปอร์เซ็นต์ในการจ่ายเข้าเป้ามากถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแต่ว่าเนื่องด้วยสไตล์ของเขาอาจจะไม่ใช่แนวที่เทนฮากต้องการนะครับข่าวของเนเวสกับยูไนเต็ดมันก็เลยค่อยๆเงียบไปในตลาดรอบที่ผ่านมาแต่ที่ฟอร์มยอดเยี่ยมคือคาเซมิโร่นะครับที่ ลงเล่นให้กับบราซิลเมื่อคืนในเกมที่ถล่มตูนิเซียไป ห้า ประตูต่อหนึ่ง แล้วก็มีส่วนในการแอสซิสต์ประตูแรกกับราฟินญากับการวางบอลโด่งทะลุลายจะเกือบครึ่งสนามครับ แล้วก็แสดงให้เห็นนะครับว่าคาเซมิโร่เนี่ยมีมิติในการเล่นที่หลากหลายครับ นอกจากการปักหลักยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแล้วนะครับ เขายังมีจังหวะการจ่ายบอลสร้างเกมสวยๆ ให้เพื่อนทำประตูได้ด้วย เช่นกันนะครับ คาเซมิโร่จะกลับมาช่วยทีมในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่เอติฮัดสเตเดียมวันอาทิตย์นี้ ดูบอลกับแนทขอสะกิดอีกรอบหนึ่งนะครับ พอพูดถึงแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แล้วเนี่ย เกมหน้าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับ ปีใหม่นะฮะ วันที่ สิบสองถึงสิบเก้า มกราคมนี้ ดูบอลกับแนทชวนทุกคนไปดูด้วยกันนะครับ ใครสนใจก็แอดไลน์มาได้เลยที่ แอส ไอ Talk to Nat หรือว่าคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สามัคคีคือพลัง ส่วนด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอขอบคุณ Suzuki Hara Jeans และ FIFA Online สี่